สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางนะครับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับพี่ๆเนาะวันนี้วันนี้น่าจะยัง น่าจะยังเปิดปกติหรือเปล่าหุ้นนะครับ ส่วนแนวทางหยุดนี้น่าจะเป็นแนวทางหวยฮานอยเนาะพี่ๆเนาะสำหรับถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับแนวทาง หุ้นนิเคอินะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในแต่ละครั้งนะครับชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยติดตามนะครับ รอบไหนหลุดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยรอบไหนที่แนวทางเข้าก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับผม ในรอบเช้านะครับพี่ๆวันจันทร์เนาะผมให้ไปที่เลข แปด กับเลขห้านะครับ สายรูดเนี่ยให้ไปที่เลขแปด แปด สาม แปด หก แปด เจ็ด ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด สามตัวให้ไปที่ห้า แปด สามนะครับ แปด หก ห้า หก อันนี้ในรอบเช้านะครับพี่ๆให้แปดกับห้าเนาะตัวเน้นจะเป็นแปด สาม แปด หก ห้า หกนะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับผมให้ไปที่เลขหนึ่ง กับเลขศูนย์ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ สามตัวให้ไปที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ นะครับผมแนวทางก็ ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่สิบหกนะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับก็ขอให้แนวทางวันนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนารวมถึงหุ้นนิเคอิเนาะก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ